ที่หลวงตาอาการดีขึ้น แต่ก่อนนั่งไม่ได้หรอก แต่เดี๋ยวนี้นั่งได้ทั้งวันเพราะว่าเรียนหนังสือ
ไปหาหมอแล้วหมอบอกว่า เป็นทั้งหลังทั้งเข่าจะผ่าอันไหนก่อนดี
ปวดหลัง แขนชา ไม่มีแรง
จากที่อาการที่หลวงตาเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นมา10 กว่าปีนะคะ แต่วันนี้หลวงตาได้มาทานสารอาหารชุดนี้นะคะ ประมาณ3ชุด อันนี้ก็คือชุดที่4นะคะ หลวงตาเริ่มดีขึ้นนะคะ อยากให้หลวงตาเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าอาการก่อนหน้านี้หลวงตาเป็นยังไงบ้างคะ
อาการแรกๆที่รู้สึกเป็นก็ไม่รู้ว่าเป็นกระดูก เป็นอะไรหมอนกระดูก
หมอนรองกระดูกทับเส้น
โรคกระดูกหมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอกเรื่องนี้
ค่ะ
พอไปหาหมอหมอก็บอกว่าเป็น เส้นประสาททับสันหลังอะไรเนี่ยเนาะเพราะว่าต้องผ่าจากกระดูกใหม่
กระดูก ค่ะ
ก็ เป็น สมัยก่อนนั้นยังไม่ได้บวชเป็นโยมเป็น นี่ก็ทำมาหากินตามปกติทำงานสารพัดอย่าง ก็มีความวิตกกลัวตัวเองจะเป็นต่างๆก็เลยตัดสินใจไม่ผ่า ก็อยู่มาอยู่มาทำงานไม่ไหวมันหนักขึ้นหนักขึ้นมันปวดที่เอวแล้วก็ปวดลงไปสะโพกปวดลงไปที่ขา ก็จนหยุดทำงาน จนกระทั่งได้มาบวชเพื่อจะพักผ่อนงานพอดีมาเจอหลานขายยาชนิดนี้แหละ ที่แรกก็ไม่กล้าซื้อไม่กล้ากิน หลานก็มาถวายฟรีอะไรมั่งอะไรมั่งเนี่ย ก็เลย ทดลองกินดูเผื่อ เป็นบุญเป็นวาสนาอะไรอาจจะได้เจอยาดีอาจจะได้หาย ก็กินบ้างไม่กินบ้าง จนหมด บางทีได้กินบ้างนี่ก็เวลามันปวดขึ้นมาก็มองเห็นยาก็กิน แต่พอ กินไปมันก็ไม่รู้สึกอะไรดีอะชุดสองชุดที่แรก ก็จึงเป็น2 วันกินที3 วันกินทีนะแต่ก็ไปมาก็หมด พอกับชุดที่3นี่กินจะหมดแล้วแหละมารู้สึกว่าเดินเบาขึ้น เดินเบาขึ้นเหมือนเราเดินลง เนินลงอะไรไปเนี่ยก็เลยคิดถึงว่าโอ้คงเป็นเพราะยานี้แน่ๆเลย ก็เลยได้สั่งมากินอีก ชุดนี้เป็นชุดที่4ร้านก็เลยได้เอามาให้ยังไม่กินหรอก <laughs> จะได้กิน
อาการเบาขึ้นปวดลดลงใช่ไหมคะหลวงตา
เบาขึ้น ลดลงอาการปวดมันลดลง
เพราะว่า
ก็เลยคิดว่าคงจะเป็นเพราะยานี้แน่ๆ
หลวงตาบิณฑบาต วันละ 2-3 กิโลเนาะที่เดิน
บิณฑบาต มีบ้านเราก็ประมาณนี้แหละเดินรอบบ้าน
แต่ ตอนนี้อาการดีขึ้นมากนะกี่เปอร์เซ็นต์คะหลวงตา
ดีขึ้นมากเนี่ยก็ 100% อีกคิดว่าเป็น 90% ไปแล้วกันนะเพราะว่านั่งได้ทั้งวันเลย
อ๋อแต่ก่อนคือนั่งไม่ได้ใช่ไหมคะหลวงตา
ก็ไม่ได้แต่ก่อนนั่งไม่ได้และ
นั่งนานไม่ได้
เดินรอบบ้านเนี่ยก็โอ้จะถึงวัดไหมเนาะเนี่ย
<laughs>
<laughs> แต่เดี๋ยวนี้ลืมไปเลยมาถึงวัดไหนยังลืมเลยว่ามันอาการปวดเนี่ย มันก็เป็นเหมือนปกตินะ แต่ว่ามีอยู่ที่เอวนี่แหละที่ว่ามันก็ปวดอยู่แต่ว่าไม่ปวดแรงพอที่จะนี่ มันก็ปวดธรรมดาเป็นปวดธรรมดาแต่ก็อยากจะ กินเพื่อควบคุมรักษาเอาไว้ เพราะว่าคิดว่าเพราะไม่เคยกินยาอะไร ที่เป็นมาเนี่ยก็มีแต่นี่แหละได้มากินยาของอ๋อนี่ยา ที่ผม
หมอก็ไม่ได้ไปหาแล้วบอก
หมอก็ไม่ได้ไป
ไม่กินยาหมอเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่ได้กินเลย
อ๋อค่ะ ก่อนหน้านี้หลวงตาก็คือใช้วิธีการบำบัดใช่ไหมคะในการดูแล
บำบัดใช่แต่กรรมบำบัด
ค่ะ ก็มาเจอสารอาหารชุดนี้นะคะ
นะ
ก็คือชุดฟื้นฟูหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะปวดหลังปวดเอวปวดขาปวดคอนะคะบ่าไหล่นะคะ
หมอนรองกระดูก
ชุดนี้ช่วยได้ค่ะเนาะ แล้วหลวงตาอยากฝากอะไรกับท่านผู้ที่เป็นเหมือนหลวงตาบ้างคะ
ก็ตามความรู้สึกมากก็อยากจะแนะนำเหมือนกันแหละ ถ้ามีใครเป็นหรือว่าอาการหมอนรองทับกระดูกเนี่ยนะ ก็ลองกินดูนะอย่าอันนี้ไม่ได้ใช่ว่า ช่วยโฆษณามีรายได้อะไรนะคือ พูดไปตามความจริง ไม่เคยกินยาอะไรมาเลยตั้งแต่เป็น
ค่ะ
ก็นี่แหละหลานก็มาถวายฟรีให้กินฟรีเนี่ยก็เลยทีกินมั่งไม่กินมั่งเนี่ยพูดให้ฟังอย่างนี้แหละ
ค่ะ ก็เลย
อยากจะลองก็ลองกินดูแต่ว่าใช้เวลาหน่อยผู้ที่เป็นมากๆ
ค่ะ
แต่ว่าหลวงตานี่ตั้งแต่มาบวชนี้มันก็ไม่ได้ทำงานหนัก แต่ถ้าว่าท่านเป็นโยมหรือเป็น นี่อยู่ก็เป็นนี่อยู่ไม่ได้บวชไม่ได้พักผ่อนงานนี่ก็อาจจะช้าหน่อยนะ นี่หลวงตาสังเกตดูว่ามันใช้เวลามา2 ปี เนี่ยจึงได้รู้สึกว่าดีที่กินมั่งไม่กินมั่งเนี่ย หลวงตาก็เข้าใจว่าคงจะเป็นเพราะยานี่แหละสร้างกระดูกสร้างอะไรให้หลวงตาอาการดีขึ้น แต่ก่อนนั่งไม่ได้หรอก แต่เดี๋ยวนี้นั่งได้ทั้งวันเพราะว่าเรียนหนังสือ <laughs> นั่งได้ทั้งวัน ก็ขอพูดตามความจริงนั่นเนี่ยไม่ได้เท็จไม่ได้อะไรเลย ศีลข้อ 4เนี่ย ไม่เสีย
พระโกหกไม่ได้นะคะพระโกหกไม่ได้
<laughs> ไม่สูญ ไม่เป็นบาป เพราะว่าพูดความจริง
ค่ะ
นะ
ค่ะก็
ก็ขอเชิญนะ แจ้งให้รู้ทุกๆคนที่เป็นอาการแบบหลวงตา
จะ ค่ะ ก็ขอบคุณหลวงตามาก
มาสัมภาษณ์คุณแม่ท่านหนึ่งนะคะ ที่มีอาการเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ แล้วก็เป็นเข่าเสื่อมนะคะ ว่าวันนี้คุณแม่มีอาการดีขึ้นยังไง ให้คุณแม่เขาเล่าให้ฟังเลยดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่
จ้าสวัสดีจ้า
เป็นยังไงบ้างคุณแม่เล่าให้หนูฟังหน่อยค่ะ ว่าเมื่อก่อนนะแม่ปวดขนาดไหนบ้างคะ
ปวดถึงกับต้องใช้ walker เดิน
อืม
จนแบบว่ามันปวดมากมันเดินไม่ได้ต้องนั่งทีนั่งร้องไห้อ่ะไปหาหมอแล้วหมอบอกว่า
อืม
เป็นทั้งหลังทั้งเข่าจะผ่าอันไหนก่อนดี
โอ้ก็คือคุณหมอแบบนัดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ตอนที่แม่ปวดเนี่ยแม่เป็นมานานแค่ไหนตอนนั้นอ่ะ
มาร่วม6 ถึง 7 เดือน
อ๋อถามแม่นิดนึงว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเจอสารสกัดเนี่ยแม่รักษาแบบไหนอยู่คะ
หาหมออย่างเดียวกินยาแก้ปวด
กินยาหา ก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่เนาะแม่เนาะ
มันแค่รักษาอาการคือระงับแป๊บเดียวพอหมดฤทธิ์ก็ต้องหาต่อ
อ๋อคือแล้วคุณหมอก็เริ่มมีการนัดจะผ่าแล้วใช่ไหมคะโอ
ใช่ เดี๋ยวไป้เดี๋ยวไปบางที2 อาทิตย์พอหมดฤทธิ์ยาก็ไปพอนั่นแล้วก็ต้องไปอยู่ตลอด
แล้วพอจากหลังจากนั้นเป็นยังไงแม่พอลูกชายเริ่มมาแนะนำสารสกัดสองตัวนี้ตอนแรกไม่กล้ากินใช่ไหมไม่อยากกิน
ใช่
เพราะอะไรคะแม่
มันแพง <laughs> ตอนแรกว่ามันแพง
มันแพ้ใช่ไหม แล้วทำไมถึงตัดสินใจทานคะแม่
คือลูกให้กินแล้วตอนนี้บอกว่าถ้าไม่กินแม่ถามไอ้ลูกถามว่าถ้าแม่ผ่า แม่จะลำบากยิ่งกว่านี้หลายเท่าแล้วแม่ต้องเปิดใจลองกินดู ใช่
ลองกินดูเนาะ
ลองกินดูก็
เฮ้ยมันเป็นไงแม่
มันยังไม่ได้5 วันอ่ะ เรา3 วันก็รู้สึกว่ามันคลายมันดีขึ้น
มันเบาขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมแม่
ใช่ใช่
กินไป3 วันแล้วรู้สึกดีขึ้นแล้วตอนไหนเริ่มแบบว่าไม่ใช้ walker แล้วคะตอนไหนเริ่มปล่อยมือได้แล้วคะ กินไปประมาณกี่เดือนได้แม่
เรา สาม
3 เดือนใช่ไหมคะ
3 เดือนกว่าๆใช่ใช่
เริ่มเดินได้ดีขึ้นใช่ไหมคะ อ๋อ
เริ่มปล่อย walker เริ่มเดินเอง
เข่าแม่หลับเป็นไงมั่ง
เวลายืนนานๆก็ไม่ปวดแล้ว
อ๋อเมื่อก่อนจะปวดเลยใช่ไหมแม่
ใช่เวลายืนนานๆยืนนานๆแล้วมันปวดแล้วมันเมื่อย แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะเลย
ดีขึ้นเยอะเลยนะคะใบไผ่อยากจะคุณแม่ฝากนิดนึงค่ะสำหรับคนที่เป็นโรคนี้อยู่อะค่ะอยากให้
ให้ดูจากแม่
ดูจากแม่เป็นหลักเนาะ
แล้ว ก็เปิดใจลองรับประทานดูแม่เป็นมากจนเดินไม่ไหวอ่ะจนแบบว่าไปหาหมออาทิตย์สองอาทิตย์อาทิตย์สองอาทิตย์ต้องหาหมอประจำแล้วตั้งแต่ปีใหม่มาเรื่อยมายังไม่เคยเจอหมอเลย
ว้าวถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะก็ดีใจกับคุณแม่ด้วยนะคะเดี๋ยวถามคุณแม่นิดนึงค่ะว่าคุณแม่เป็นหน้าม้าให้ใบไผ่ไหมคะ
ไม่เคยไปหาหมอเลย ไม่
คุณแม่ทานจริงๆใช่ไหมคะ
ทานจริงๆ
บ้านใครนะคะที่มีอาการเหมือนคุณแม่นะคะปวดบริเวณหลังนะคะทั้งเข่าเสื่อมนะคะก็สามารถนะคะติดต่อมาใน inbox ได้เลยค่ะจะมีเจ้าหน้าที่เฉพาะทางคอยให้คำปรึกษาอยู่นะคะ
วีระอยู่ท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ผมอยากแชร์ความรู้สึกว่าผมมีอาการปวดหลังไม่แน่ใจว่าจะเป็นหมอนรองกระดูกหรือเปล่าแขนเขินนิชา มีแรงเลยที่จะทำอะไร ไปโรงพยาบาลมาหมอให้ยาแบบเนี้ย เหมือนเดิม ทำไงก็ไม่หาย ก็เลยไประบายความรู้สึกให้กับเพื่อนฟังเพื่อนให้กินยา ให้ทดลองกินยานี้มา เชื่อไหมครับ จากผมไม่มีแรง ผมปวดหลัง ผมดีขึ้นภายใน1 เดือน ก็ขอบคุณนะขอบคุณเพื่อนที่ให้ผมมาทดลองกินยาดู และมันดีขึ้นมีแรงขึ้นที่ทำงานได้กำได้ พูดแล้วก็เหมือนแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมกลับมามีแรงได้เหมือนเดิม เกือบ 50-60% จากที่ว่าไม่มีแรงล้างจานจานยังแตก แทบจะหมดบ้านแล้ว เหลือไม่กี่ใบเรื่องจริง